มีคำสองคำนะที่ความหมายแตกต่างพอสมควรนะคืออะไรนะกับอย่างไรคนส่วนใหญ่นี่สนใจอะไรมากกว่าอย่างไรนะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเจออะไรก็ไม่สำคัญตั้งกต่ว่าเจออย่างไรเจออย่างไรก็หมายความว่า รู้สึกกับมันอย่างไรทํากับมันอย่างไรหรือมองมันอย่างไรเช่นคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ปรารถนาอยากเจอลาภเจอโชคแต่ไม่ค่อยสนใจนะว่าจะเจอมันอย่างไรจะวางใจกับมันอย่างไร หลายคนเนี่ยนะพอได้ลาบแล้วเนี่ยวางใจไม่ถูกเช่นได้หมื่นแต่ว่าเห็นคนอื่นเขาได้สองมื่นพอมาเปรียบเทียบกันก็เลยเกิดความทุกข์ได้โบนัสนะสองแสนอันนี้ก็คือลาบนะแต่แทนที่จะดีใจ ก็ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพื่อนร่วมง,งานที่เขาได้2องแสนหรือแสนห้าพอเปรียบเทียบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็ทุกเลยนะบางทีรับแค้นด้วยเจอของถูกนะของลดราคาซื้อมาก็ดีใจ แต่พอมาพบว่ามีเพื่อนเขาซื้อได้ถูกกว่าของชิ้นเดียวกันคุณภาพเหมือนกันนะแต่เขาซื้อได้ถูกกว่ายังไงทุกเลยนั่นเจออะไรเนี่ยไม่สำคัญทากระวเจออย่างไรเจอลาบเจอโชคนะแต่ว่ามองมันไม่เป็นมันก็ทุกแต่ถ้า เจอเคราะห์เจอทุกข์แต่ว่าวางใจเป็นหรือรู้จักมองมันก็ไม่ทุกข์นะเช่นเสียเงินเงินหายเป็นพันเลยแต่ก็มองว่าเออดีนะที่ไม่เสียมากกว่านี้ดีนะที่โทรศัพท์ไม่หายไปด้วย หรือว่าไม่สูญรถไปด้วยนะก็ไม่มีความทุกขนะ์นะอาจจะรู้สึกว่าโชคดีด้วยซ้ำที่เสียแค่นี้คนหนึ่งนะเจอของดีเจอโชคดีดเจอลาบแต่ว่าเป็นทุกข์อีกคนหนึ่งสูญเสียเงินสูญเสียทรัพย์นะแต่ว่าใจไม่ทุกข์นะ เพราะว่าวางใจนะแตกต่างกันปฏิบัติต่อเหตุการณ์นั้นไม่เหมือนกันบางคนนะเจอความเจ็บความป่วยเจอโรคร้ายนะแต่เขารู้จักมองแตาก็ไม่ทุกนะ ยังมีจิตอาสาคนหนึ่งเคยไปเยี่ยมผู้ป่วยมะเร็งในที่มาพักรักษาตัวอยู่ก็ไปเจอเด็กคนนึงอายุสิบสี่เนี่ยผมร่วงหมดเลยเธอเป็นมะเร็งสมองแต่ว่าเธอก็ดูหน้าตาสดชื่น ว่างๆเธอก็วาดรูปโอภาปาสายกจิตอาสาดีไม่มีริ้วรอยความเศร้าโศกจิตอาสาก็แปลกใจคูยไปคุยมาเธอบอกว่าเนี่ยหนูโชคดีนะที่ไม่ได้เป็นมะเร็งมดลูกนะมีญาติคนนึ่งเป็นมะเร็งมดลูกปวดมากเลยหนูโชคดีที่เป็นแค่มะเร็งสมองโอ มะเร็งสมองนี่มันถึงตายนะแต่ว่าเธอรู้จักมองนะคือมองว่าโชคดีที่ไม่แย่กว่านี้นโชคดีที่ไม่ได้เป็นมะเร็งมดลูกแต่ถ้าเป็นมะเร็งมดลูกล่ะก็ถ้ามองเป็นก็อาจจะรู้สึกว่าโชคดีนะที่ไม่ได้เป็นอย่างใครบางคน ที่เป็นโรคที่ร้ายแรงกว่าอย่างเช่นโรคกล้กามเนื้ออ่อนแรงที่ปลายประสาทห,หรือโรคล็อกอินซินโดมนี่พวกนี้หนักมากแต่ก็มีบางคนนะแม้ว่าเจอโรคที่ว่าเนี่ยก็ก็อยู่กับมันได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นโรคกล้กามเนื้ออ่อนแรงที่ปลายประสาทอาการเริ่มแสดงตั้งแต่ตอนอายุ 9หรือสิบขวบแต่ก็ไม่รู้ตัวนะจกนกระทั่งพอเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยแขนขาเริ่มอ่อนแรงไปเรียนหนังสือก็ลำบากต้องให้พ่อนี่อุ้มหรือขี่คอขี่คอพ่อเนี่ยขึ้นไปเรียนชั้นสองนะตอนหลังพ่อก็อายุมากตัวเธอก็อหนักขึ้นนะพ่อ พาขึ้นไปเรียนหนังสือไม่ไหวก็เลยต้องเลิกเรียนอาการก็แย่ลงจนกระทั่งต้องต้องนั่งหรือก็นอนเดินไม่ได้และที่แย่คือปอดก็มีปัญหาหายใจลำบากหายใจได้แค่1 0เพราะว่าส่วนไหนที่มีกล้ามเนื้นี่มันแย่ไปหมดเลยค่อยๆอ่อนแรงก็อยแย่ไปเรื่อยๆก็เหมือนกับนอน รอวันตายหมอบอกว่าอยู่ได้ไม่ถึงยี่สิบแต่เธอก็อยู่ได้นะจนวทั่งอายุยี่สิบวันหนึ่งเนี่ยได้อ่านหนังสือที่ป้ายืมมาจากห้องสมุดเป็นนิยายอ่านแล้วเกิดกำลังใจนะอยากไม่ใช่อยากอ่านมากๆนะแต่ว่าอยากเขียนเลย ก็เลยลองเขียนดูเขียนก็เขียนลำบากนะปากกาเนี่ยนิ้วเนี่ยมันไม่มีแรงที่จะจับปากกาก็ต้องกดแป้นพิมพ์ตอนหลังไม่มีแรงกดนะแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์เพราะว่านิ้วมันเริ่มหงิกงอ,อก,ก็ต้องงอนิ้วเนี่ยแล้วก็จิ้มกับโทรศัพท์มือถือ ใช้ข้อน,นิ้วนะใช้ข้อน,นิ้วจิ้มแป้นทีละตัวทีละตัวต้วหลังไม่มีแรงเวลาจะเขียนหนังสือเนี่ยต้องเอาต้องนอนนะเอาโทรศัพท์มือถือวางไว้ข้างข้างหมอนด้านซ้ายมือแล้วก็เอามือเอาแขนเนี่ยพาดกับลําตัวแล้วพอตะแคงตัวพอเอียงตัวเนี่ยนิ้วเนี่ยมันก็จะไปจิ้มกับแป้นทีละตัวทีละตัวเนี่ยเขียนหนังสือแบบนี้ เอกาบว่าเธอเขียนนิยายตอนนี้เขียนยมาล้สิบเก้าเล่มมีไฟในการเขียนมากทั้งที่ป่วยด้วยโรคร้ายหนักกว่ามะเร็งนะเพราะว่าเป็นคนเป็นมะเร็งก็ยังเดินเหินไปไหนมาไหนได้ไปเที่ยวห้างก็ไปได้สะดวกแต่นี่เธอไปลำบากต้องนั่งรถเข็นนี่ว,ว่าช่อเต็มไปด้วยความทุกข์นะคงไม่มีใครอยากเจอสภาพแบบนี้ แต่ว่าเธอก็เป็นคนที่อยู่กับความทุกข์ได้นะเธอบอกว่าเนี่ยความทุกข์เนี่ยมันเดียวความสุขนะความสุขทำให้จิตใจฟุ้งล่องลอยแต่ความทุกข์เนี่ยมันทำให้เราอยู่กับตัวเองแล้วก็อยู่ความเป็นจริงซึ่งดีกว่าการฟุ้งล่องลอยมากนี่ก็เป็นตัวอย่างนะว่าเจออะไรเนี่ยไม่สำคัญทั้งว่าเจออย่างไรนะเจอโรคร้ายนะแต่ว่า วางใจถูกรับมือเป็นเนี่ยก็อาจจะมีความสุขก่าคนที่สุขภาพดีแต่ว่าชอบคิดลบคิดร้ายกลดาชตากรรมไม่พอใจกับสภาพที่เป็นอยู่เพราะมองเห็นแต่หรือคาดหวังแต่สิ่งที่มันควรจะดีกว่านี้พอเปรียบเทียบกับคนนั่นคนนี้เข,า,เขาดีกว่าเขารวยกว่าเขาสบายกว่าไอแบบนี้เนี่ยก็ทุกข์สิ ให้ลองพิจารณาดูนะเจออะไรเนี่ยไม่สําคัญต่่ากับเจออย่างไรส่วนใหญ่เรามักจะไปสนใจว่าทำไงจะได้เจอของดีๆจะได้เจอโชคเจอลาบนะเวลาสวดมนต์หรือว่าเวลาทาบุญก็อธิษฐานหรือตั้งจิตอยากจะได้เจอสิ่งดีๆแต่ว่าไม่เคยสนใจว่าเออทำงานเราถึงจะมีความสามารถในการ รับมือกับสิ่งต่างๆอย่างฉลาดทำยังไงเนี่ยเราจะเจอสิ่งต่างๆแม้ว่าจะแย่ด้วยใจที่ไม่ทุกเนี่ยเช่นมีสติมีปัญญามากขึ้นนะสามารถที่จะมองเห็นประโยชน์จากสิ่งร้ายๆที่มันเกิดขึ้นหรือสามารถที่จะรักษาใจไม่ให้ทุกไปกับ เหตุการณ์เร็วร้ายที่มันมากระทบกับตัวเราลองมาให้ความสำคัญนะกับคำว,ว่าอย่างไรมากกว่าอะไรเวลาทำงานเนี่ยนะก็เหมือนกันนะบางคนอยากจะได้เจองานที่เบาๆอยากจะได้เจองานที่มีเงินเดือนเยอะๆ สนใจประเภทของงานมากกว่าว่าเออจะทำงานนั้นอย่างไรทำงานอะไรเนี่ยก็ไม่สำคัญว่าทำทำอย่างไรนะไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยเป็นงานเสมียนเป็นงานนักการพานโรงแต่ถ้าทำด้วยใจที่มีฉันทะทำอย่างมีสติมันก็มีความสุขกว่า ทำงานที่ดูโกนะ้เงินเดือนเยอะแต่ว่าทำอย่างสังกรตายหรือว่าทำเพรารู้สึกว่างานนั้นมันต่ำต้อยนะไม่เหมือนเพื่อนที่เขาทำงานนะเป็น CEO บริษัทใหญ่ๆใ,ให้เราเป็นแค่ผู้จัดการธนาคารสาขาเล็กๆเ,เนี่ยอันนี้ถ้าวางใจแบบนี้ทุกเลย ทำงานอะไรไม่สําคัญเท่ากับว่าทํางานนั้นอย่างไรเพราะว่าถ้าว่าเราวางใจไม่เป็นเนี่ยแม้จะเป็นงานสบายมันก็ทําให้รู้สึกน่าเบื่ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยคิดไม่ค่อยตัะหนักเท่าไหร่ทุกวันนี้จึงทํางานด้วยความทุกข์ ไม่ว่าจะทำงานราชการจะทำงานเอกชนหรือทำงานวัดนะเพราะคิดแต่ว่างานนั้นเป็นงานที่ไม่ถูกใจฉันแต่ลืมที่จะปรับใจให้มันถูกกับงานนะหรือว่าปรับใจให้ถูกกับสถานการณ์อันนี้เพราะไปให้ความสำคัญนะกับอะไรมากกว่าอย่างไรไปคิดว่า ทำงานอะไรสำคัญกว่าทำงานอย่างไรจะจริงตรงข้ามเลยทำงานอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับทำงานอย่างไรถ้าเราทำงานอย่างมีสตินะใจยอยู่กับงานไม่ไปกำหนดจดจ้องอยู่กับผลที่มันจะเกิดขึ้นไม่พะวงว่าคนเขาจะ พูดถึงงานของเรานั้นอย่างไรทำงานตรงนี้แต่ว่าคิดข้ามช็อตไปว่าถ้าเสร็จแล้วจะมีคนชมเราไหมหรือคนก็จะตำหนิเราอย่างไรเยอะตรงหรือจะถึงเป้าหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยทุกเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าทำงานแ่าจะเป็นการกวาดใบไม้ เป็นงานที่ใช้แรงงานแต่ว่ารู้สึกภูมิใจนะที่เราได้ทำสิ่งที่มีคุณค่าระหว่างที่ปัดกวาดใบไม้ก็มีสติสติก็ช่วยปัดกวาดความหม่นหมองในใจออกไปแทนที่จะคิดแต่ว่าเมื่อไรจะเสร็จเมื่อไรจะเสร็จนะก็ใจอยู่กับปัจจุบันพอใจอยู่กับปัจจุบันเข้านะนะมันเพลินนะ ก็เป็นการปัดกวาดใบไม้ออกจากถนนแล้วก็ปัดกวาดความหม่นหมองความทุกข์ความเครียดไปจากใจด้วยไม่ทำอะไรไม่สำคัญแต่ว่าทําอย่างไรมีอะไรมากระทบก็เหมือนกันนะอพวกเรานักปฏิบัติทมเนี่ยนะเราก็ได้รับคำสอนมาว่าเนี่ยจะต้องอ,อ่างไกลาจากรูปรถกลิ่นเสียงที่มันกระตุ้นทำให้เกิด ความใครนะ่ทำให้เกิดความโลภแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเห็นอะไรก็ไม่สำคัญถ้าก็่เห็นอย่างไรนะแม้จะเห็นรูปรสกลิ่นเสียงหรือว่าสัมผัสที่น่าพอใจที่เรียกว่าอิทธารมซึ่งสำหรับคนที่ ไม่ได้ศึกษามาพอเห็นแล้วก็เกิดกิเลสไม่ว่าจะเป็นโลภะหรือว่าโทสะนั้นก็ในการฝึกใจในการฝึกปฏิบัติของตัวเองเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าหากว่าต้องเจอนะสิ่งสำคัญก็คือว่าจะเจอมันอย่างไร อย่างที่เคยเล่านะมีพระรูปหนึ่งพระติสสะท่านเดินผ่านคฤหาสน์ของเศรษฐีนีได้ได้ยินนางทาสีร้องเพลงเพลงเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะถือว่าเป็นค่าศึก่อพรม,มจันทร์ก็ได้เพราะเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักความผิดหวังในความรักความไม่เที่ยงนะของความรักแต่ท่านเดินผ่านมาแล้วได้ยินเสียงเพลงนั้น แต่ฐานที่จะปล่อยใจไหลไปจนเกิดกิเลสข,ขึ้นมาท่านกับพิจารณาว่าโอ้ชีวิตนี้มันไม่เที่ยงนะสิ่งที่พิยงคนนี้ร้องเนี่ยมันก็คือความไม่เที่ยงของชีวิตแตท่านพิจารณาไปก็เข้าใจพระไตรลักษณ์นะดวงตาเห็นธรรมเลยบรรลุธ,ธรรมขณะที่ได้ยินเสียงเพลงนั่นแหละ อีกท่านหนึ่งนะท่านชื่อลกุลตะกะพัทิยะชื่อเดิมคือพัทิยะนะั่นแหละแต่ว่าพัททิยะมีหลายองค์นะก็เลยมีชื่อขยายว่าลักุลตะกะท่านเป็นพระที่รูปร่างเตี้ยคอมบางคนก็นว่าเป็นสามมณนเฑนวันหนึ่งท่านเดินบนท้องถน,นนนะกำลังเข้าไปในเมือง ระหว่างที่เดินอยู่ริมถนนเนี่ยก็มีรถม้าเนี่ยแล่นผ่านก็มีหญิงคณิกาเนี่ยนะนั่งอยู่ในรถนะแต่งตัวสวยงามประดับเพชรนินจินดาหรือว่าเครื่องอดอกไม้พอเดินพ,พอขับรถผ่านมาเห็นนางเห็นท่ลกุลตกะพ,พัทิยะเห็นดูรูปร่างดูน้าเอ็นดูนะนางก็ยิ้มนะย,ยิ้มจนเห็นฟันเลย ท่านลกุลตระกับพัทยานี่ก็เห็นภาพนั้นนะเห็นนางกำลังยิ้มแต่แทนที่จะเกิดความเพลิดเพลินหรือว่าเกิดราคาขึ้นมาหรือเกิดความยินดีในภาพนั้นท่านกับพิจารณาฟันนะฟันของนางพิจารณาเอาฟันเป็นอารมณ์กรรมฐานก็เห็นเลยนะอาการ32 เกษาโลมานขาทันตาตาโจนะผมขนฟันเล็บหนังนะพิจารก็เห็นความไม่งามเห็นความพร่องของร่างกายของสังขารก็คือเห็นเห็นว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์ท่านก็เกิดปัญญาขึ้นมาเลยนะเป็นพระอนาคามีนขณะนั้นเลยไม่ได้พิจารณาซากศพนะหรือไม่ได บรรลุธรรมเพราะฟังธรรมจากพูดเจ้าแต่เพราะว่าได้เห็นภาพซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยมันทําให้เกิดโลภะเกิดราคะเกิดตัณหาแต่ว่าท่านมองอีกแบบหนึง่งพิจารณาก็เห็นไตรลักษณ์เลยอันนี้ก็เหมือนกันนะเห็นอะไรไม่สำคัญแต่ว่าเห็นอย่างไรถ้าหากว่าเห็นภาพ ในทางที่กระตุ้นให้เกิดกามคือความพอใจเกิดตัณหาสำหรับบางคนแต่ถ้ามองแล้วเนี่ยนะเห็นแล้วเนี่ยมีอินทรียสังวรนะเกิดความสำรวมอินทรีย์สำรวมอินทรียร์คือการมีสติรักษาใจไม่ให้อกุศลหรือบาปครอบงำเมื่อตาเห็นรูปผู้ดินเสียงนะหรือลิ้นรับรส อันนี้ก็ใจก็เป็นปกติได้อันนี้ก็เป็นเรื่องสิ่งที่พึงตระหนักนะว่าเห็นอย่างไรเนี่ยมันสำคัญกว่าเห็นอะไรนับถืออะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่านับถืออย่างไรนะคนที่นับถือศาสนาแต่นับถือด้วยความงมง,งาย แม้ศาสนาจะเป็นศาสนาที่ดีเช่นพุทธศาสนาแต่ว่างมงายหรือว่านับถือแต่ไม่ปฏิบัตินับถือแล้วเนี่ยก็อย่างหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้มาช่วยดลบันดาลแทนที่จะใช้ความเพียงของตัวแบบนี้แบบนี้เนี่ยอาจจะสู้คนที่ไม่นับถือศาสนาไม่มีศาสนาแต่ว่ามีจิตเมตตา เพื่อมนุษย์แล้วก็สัปปสัตว์เราจะพบว่ามีคนที่ไม่ต้องถือศาสนาหรือไม่มีศาสนานะแต่เป็นคนที่มีเมตตากรุณามากตัวเพื่อส่วนรวมแม้กระทั่งอุทิศตัวเพื่อพิทักษรักษาชีวิตของสัรสรัตว์เห็นสัตว์ถูกทรมานในห้องทดลองหรือถูกทรมานใน ปุสัตว์นะเขาก็รณรงค์เพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพหรือว่าเพื่อรักษาสิทธิของสัตว์เหล่านั้นพวกนี้เขาก็ยอมนะยอมลำบากนะบางทียอมติดคุกเนี่ยเรียกว่ายอมทุกยอมยากเพื่อช่วยเหลือสัตว์สัตว์หรือเพื่อมนุษย์ในขณะที่คนที่นับถือาศาสนาจนวนไม่น้อยเนะี่ยเห็นแก่ตัวที่จึงแต่ตัวเอง มีคนที่ไม่นับถือศาสนาจำนวนมากนี่ที่เขาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากแต่ว่าคนที่นับถือศาสนาจำนวนมากนี่ไม่สนใจแม้กระทั่งวัดวาอารามเนี่ยที่ตัวเองไปเคารพสักาาการะก็ทิ้งขยะหลายคนไปกราบบูชาสักการะพระพุทธเจ้าที่เขาคิดจะกูดนะมุนคันตะกุดีเนี่ย ไปด้วยความเคารพนับถือด้วยความศรัทธาแต่ว่าทิ้งขยะไว้บนนั้นเนี่ยเยอะแยะไม้จะเป็นกล่องทูบนะกล่องเทียนคิดแต่คิดแต่ว่าจะไปเอาบุญนะแต่ว่าทิ้งขยะเอาไว้อันนี้ก็เียว่าไม่มีความสำนึกต่อส่วนรวมไม่เคารพสถานที่การนับถือศาสนาของเขาเนี่ยมันก็เลยมีประโยชน์น้อย ให้เราตระหนักนะว่าออ,อย่าไปคิดว่าเออฉันมีาศาสนาแล้วเนี่ยนะฉันประเสริฐคนอื่นเห็นคนที่เขาไม่มีาศาสนาว่าเป็นคนที่น่ารังเกียจบ่อยครั้งเนี่ยคนที่ไม่มีาศาสนาหรือไม่นับถือาศาสนานี่เขามีคุณธรรมมีจริยธรรมนะมากกว่าคนที่มีาศาสนาด้วยซ้ําบางคนนี่กเขาอาจจะนับถือ นับถือผีนับถือไสยศาสตร์นะแต่ว่าเขาไม่เบียดเบียนไม่เบียดเบียนผู้คนไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ตัดต้นไม้แต่คนที่อ้างว่านับถือศาสนาที่เป็นวิทยาศาสตร์นะมีเหตุมีผลนี่แต่ว่ากลับทำลายป่านะทำลายธรรมชาตินะเพื่อเอาไปแปลเป็นตัวเงินแบบนี้ก็มีเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราตระหนักนะว่าเนี่ยนับถืออะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว,ว่านับถืออย่างไรทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะพูดชี้ให้ชี้เห็นว่านเนี่ยอะไรเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว,ว่าอย่างไรเวลาเราเจออะไรเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปโวยวายตีโวยตีพายว่าแมมันเจอสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่สำคัญกว่าคือว่าเราจะเจอกับมันอย่างไรเจอกับมันอย่างไรเนี่ยหรือรับมือกับมันอย่างไรเนี่ยมันอยู่ในวิสัยของเราไอ้เจออะไรเนี่ยเราควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้นะไม่จะเป็นดินฟ้าอากาศไม่จะเป็นผู้คนไม่จะเป็นโชคหรือเคราะห์จริงเหล่านี้เนี่ยมันแทบจะไม่อยู่ในอำนาจของการควบคุมของเรา เราไม่สามารถจะเลือกได้ว่าจะต้องเจอแต่คนดีๆ <c oughs> นะเจอโชคเจอราบนะเจอสิ่งที่ชวนให้พอใจเจอคนที่น่ารักนะเจอคนที่ถูกใจนะเราไม่สามารถจะคาดหวังแบบนั้นได้หรือถึงคาดหวังก็ไม่สามารถจะเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังแต่สิ่งที่อยู่ในอำนาจของเราเนี่ย ก็คือการปฏิบัติต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือธรรมารมเหตุการณ์ผู้คนฝนฟ้าภูมิอากาศไอ้พวกนี้เราคุมไม่ได้แต่ว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไรเนี่ยมันอยู่ในวิสัยที่เราจะจัดการได้ อันนี้แหละคือความหมายคำว่ากรรมนะกรรมเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างที่พูดไปแล้วเมื่อวานเมื่อเราเจออะไรก็ตามเนี่ยแม้มันจะไม่ดีแม้มันจะเป็นเหตุร้ายเนี่ยแต่ว่าถ้าเรารู้จักใช้กรรมดีอาศัยกรรมที่ถูกต้องตามเหตุตามปัจจัยนะกรรมในที่ว่านี้ โดยเฉพาะนะการมองหรือว่าความเข้าใจต่อสิ่งนั้นหรือพู้ง่คือรู้จักวางใจให้เป็นนะถ้าเราวางใจให้เป็น <c oughs> เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นถูกสิ่งแย่ๆก็กลายเป็นดีร้ายก็กลายเป็นดีได้หนักก็กลายเป็นเบาได้นะหรือว่าโทษก็อาจจะกลายเป็นคุณนะเพราะก็อาจจะกลายเป็นโชคได้ เจอสิ่งแย่ๆสิ่งที่มันเป็นข้าศึกต่อพรหมจันทร์แต่เกี่ยวข้องกับมันถูกมันก็กลายเป็นสิ่งที่ส่งเสริมพรหมจันทร์หรือว่าทําให้ออกจากทุกข์ได้อย่างเช่นพระติตสะหรือว่าพระลกุณตกะพ,พัติยะที่ท่านเป็นแบบอย่างทั้งหมดนี้นอยู่ที่ใจของเราอยู่ที่การกระทําของเรานั้นถ้าเรามาฝึกการกระทําของเรานะฝึกสร้างกรรมดีแล้วก็ฝึกใจ ให้มีมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมที่ดีมีสติมีปัญญาเจออะไรก็ผ่านไปได้ตลอดนะก็เอาเช้านี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้